โอ้ว้าว ในที่สุดเราก็ปลดสกิล Hyperactive มาได้แล้ว นี่ นี่ไง สกิลเลเวลหกสิบห้า สกิลในตำนาน สกิลที่ต้องใช้เวลาและทำ quest หนักหนาถึงกว่าจะได้มา แต่เมื่อเราเอามาใส่ช่องสกิลแล้วก็ใช้ปรากฏว่าทำไมทำไมใช้ไม่ได้ทำไมใช้ไม่ได้ทำไมทำไม ก็ไม่มีไอเทม แล้วทำไมถึงมีล่ะ นั่นสินะทำไงล่ะ ตามผมมาเลยครับ อันดับที่หนึ่ง เพื่อนๆต้องมีหินธาตุก่อนครับ หินธาตุคือไอ้นี่ ไอเนี่ยฮะ แอล พี Unknown อันนี้แหละ นะ จากนั้นให้ไปที่ร้านขายยาเมืองไหนก็ได้ครับ หรือไปหา เอ็น พี ซี Helen นะฮะ เฮเลนเนี่ยตัวนี้แหละครับ ที่อยู่อยู่ที่ยืนอยู่ตามจุดพักระหว่างเมือง
모험자분들을 위한 물건을 팔고 있어요.
แต่ไปซื้อไอเทมนี้มาครับ L Element Discriminator ซื้อมาตามจำนวนหินธาตุที่เรามีเลยครับ
아,
อันนี้ผมเอามาแค่ยี่สิบ
템사는 쉬운 건 아니네요.
ก้อนนะ เอาไปเป็น sample เฉยๆ ซึ่งมาได้มาแล้ว คลิกขวาที่หินธาตุจ้ะ จะเห็นว่าเรามีไอ้นี่อีกยี่สิบก้อน ดังนั้นเราก็กดไปยี่สิบนะจ๊ะ นี่คือการกระบวนการแยกธาตุนะครับ จะเปลี่ยนจากหินสุ่มธาตุเนี้ยให้กลายเป็นหินธาตุนั่นเอง ปิ้งป่องเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ไงต่อล่ะ ไอ้จากธาตุทั้งหกเนี่ย เราก็คิดว่าถ้าเกิดธาตุไหนไม่ได้ใช้งาน เราก็คลิกขวาที่ธาตุนั้นครับ แล้วก็กดยืนยัน นี่ไงได้มาแล้วครับ L Essence ที่สำหรับใช้สกิล Hyperactive นั่นเอง ก็แยกๆมาไว้ส่วนหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ไปลองใหม่กันครับไปวิ่งไปที่ field กันให้สังเกตนะครับที่ช่อง Hyperactive ตอนนี้กลายมาเป็นใช้ได้แล้วนะฮะ เอาละลองดูนะครับว่าคราวนี้จะใช้ได้ไหม หนึ่ง สอง สาม เออ <laughs> เอาไปว่ามันใช้ได้แล้วแล้วกันนะฮะ โอเค ปิดคลิป